นี่เลยแก้วเก็บอุณหภูมิเฟดแบรนด์ใหม่ ยี่ห้อใหม่ น่าใช้สีสวย ไม่ว่าจะใส่น้ำร้อนได้สูงสุด ห้า ชั่วโมง และในส่วนของน้ำเย็นสูงสุด ยี่สิบ ชั่วโมงกันไปเลย ในส่วนของการใช้งานจะมีตัวแท่ง stick มาให้หนึ่งแท่งเอาไปแช่ในห้อง freeze และเก็บความเย็นเอาไว้ในตัว เวลาเราเอามาใส่แก้วตัวนี้จะไม่มีละลายน้ำแข็งออกนั่นเอง ในส่วนของโค้กหรือว่าเบียร์ของเราจะไม่เสียรสชาติอีกต่อไป การเปิดปิดสามารถที่จะกดเข้าไปตัวซีลรอบๆจะยุบตัวลงไป แล้วติดแน่น เวลาเราจะดึงออกเราก็ดึงออกปกตินี่ครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ตัวฝาแล้วก็ตัวซีลนะครับ ในส่วนของตัวแท่ง stick เฟดนะครับผมก็อยู่ด้านในอย่างนี้นะครับผม ให้เราดึงออกไปนะครับ แล้วไปแช่ที่ห้องฟิตนะครับผม สักคืนหนึ่งก็ได้ แล้วเอามาใส่เย็นเฉียบเลย ตัวนี้เย็นได้ทั้งวันเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองครับ โดยที่ไม่มีละลายครับ เพราะมันจะเก็บในส่วนของความเย็นไว้ข้างในตัวมันเองนั่นเองครับผม เนี่ยจะเป็นบล็อกอย่างนี้ แล้วเวลาเราไปใส่ใส่ตรงข้างอ่าข้างในนะครับผม ในส่วนของตัวแก้วนะครับ มันจะลงล็อกพอดีเพื่อนๆ มันจะลงล็อกอย่างนี้พอดีเพื่อนๆเห็นไหมมันจะไม่กลิ้งไปกลิ้งมานะครับ มันจะลงล็อกพอดี มันจะไม่กลิ้งไปกลิ้งมา อ่า ไว้อย่างนี้นั่นเองครับผม เราสามารถที่จะใช้แทนน้ำแข็งได้เลยเพื่อน อยู่ได้สูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันไปเลย ถ้าเกิดเป็นเพื่อนเอาไปใส่น้ำแข็งมันก็ได้อยู่ที่สูงสุดนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แต่ถ้าเกิดเราใช้ร่วมกับตัวแท่ง Flet stick ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร ในการใส่น้ำลงไปนั่นเองครับ เก็บความเย็นความร้อนเราก็ไม่ต้องใส่นะตัวแท่ง Flet stick ใครที่สนใจอย่าลืมครับผม แก้วเฟดเก็บอุณหภูมิความร้อนความเย็นได้นะครับผม ถ้าเกิดเราใช้ร่วมกับตัวแท่ง Flet stick ครับอยู่ที่ ยี่สิบ ชั่วโมงครับ เก็บความร้อนปกตินะครับอยู่ที่ ห้า ชั่วโมงนั่นเองครับผม กรณีที่เราใช้งานแท่งเฟดนะครับจะใส่ได้อยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่แท่ง stick เฟดนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สามารถกดเลือกสีที่ตะกร้าสินค้ากันได้เลยครับผม